นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีระบุถึงสาเหตุของการแพร่ระบาดโรคไอกรนในจังหวัดตอนนี้นะครับสาเหตุสำคัญมาจากการที่ผู้ปกครองไม่พาลูกหลานไปฉีดวัคซีนครับไปฉีดวัคซีนแค่ 40% เท่านั้น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนิบงบารูอำเภอเมืองยะลาร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับลงพื้นที่เชิงรุกเคาะประตูบ้านไปฉีดวัคซีนให้กับเด็กเล็กครับเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ลดการระบาดของโรคไอกรนในกลุ่มเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 7 ปีแล้วก็ให้คำแนะนำดูแลเด็กเล็กนะครับเพื่อป้องกันการติดโรคไอกรนหลังจากในพื้นที่จังหวัดยะลามีผู้ติดเชื้อไอกรนแล้ว 158 คนครับในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว 2 คนนะครับ ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนิบงบรูระบุว่าโรคไอกรนมีการแพร่ระบาดเร็วมากครับโดยจะมีอาการรุนแรงในกลุ่มเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 4 ปี โดยวิธีการควบคุมโรคที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันครับ
ไอกรนนี่เป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีนเท่านั้น มันเป็นเชื้อที่กระจายเร็วมาก แล้วก็ถ้าไม่ฉีดก็คนคนนั้นไม่มีภูมิสามารถเป็นโรคได้เลย แล้วก็ อาการไอจนหายใจไม่ทัน แล้วก็จังหวัดยะลาก็มีเสียชีวิตไปแล้ว2รายนะคะ มันเป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะ แล้วก็การป้องกันก็คือการฉีดวัคซีนเท่านั้น แล้วก็ไม่เอาเด็กไปอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆ
สำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองยะลานำลูกมารับการฉีดวัคซีนบอกว่ารู้สึกกังวลหลังจากทราบข่าวว่าเกิดการแพร่ระบาดของโรคไอกรนจึงรีบนำลูกมารับวัคซีนค่ะ
ก็เปิดให้โอกาสให้มาฉีดก็ ฉีดค่ะ เพราะว่าไอ้กลระบาดอยู่ตอนนี้ ก็อันตรายอยู่ค่ะ ได้ข่าวมาก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็เสียชีวิต บางคนก็ รักษาทัน ให้ มาฉีดทุกคนนะคะ ถ้าใครมีเด็กเล็กอะค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีบอกว่าจังหวัดปัตตานีมีผู้ติดเชื้อแล้วประมาณ 400 คนครับเสียชีวิต 2 คนนะครับเป็นเด็กทั้ง 2 คน สาเหตุของการระบาดเพราะว่าผู้ปกครองนำลูกหลานเข้ารับวัคซีนแค่ 40% เท่านั้นครับอยากจะรณรงค์ให้มาร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 1 ปีให้เข้าสู่ระบบการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดครับกลุ่มที่ 2 ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เพราะการฉีดวัคซีนให้กับหญิงตั้งครรภ์จะได้ถึงลูกในท้องด้วยครับ
เนื่องจากว่า หญิงตั้งครรภ์เนี่ย ที่เราพบการระบาดของไอกรนในปัจจุบันของปัตตานีเนี่ยเป็นจากคนในพื้นที่ที่เป็นในครอบครัวเป็นพาหะ เด็ก ติดมีอาการรุนแรง ผู้ใหญ่อาการไม่รุนแรงนะครับ แต่ว่าเวลาเด็กติดเนี่ยเด็กจะอาการรุนแรง ทั้งบ้านเนี่ยที่เราลงไป6 เจน6คน7คนเพราะว่าเป็นพาหะกันหมดทั้งบ้าน แต่อาการไม่รุนแรงผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กเล็กก็จะอาการรุนแรง เพราะฉะนั้นอีกกลุ่มที่เราอยากให้ความสำคัญคือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะครับ เพราะว่าฉีดแม่ได้ไปถึงลูกด้วยเป็นการป้องกันคนในครอบครัวด้วยครับ
โรคไอกรนมีอาการคล้ายหวัดนะครับ ติดง่ายครับ แต่มีอันตรายถึงชีวิต แพทย์จึงเน้นย้ำให้ผู้ปกครองพาเด็กไปรับวัคซีนให้ครบตามกำหนด ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 6 ปี มีอาการไข้ต่ำๆมีน้ำมูก ไอมากผิดปกติ หรือการหายใจไม่ทัน ควรรีบพบแพทย์ทันทีครับ เพื่อรับการรักษา